เบลล่านอนไม่หลับโพสต์กลางดึกแฟนๆแห่ห่วง หลังจากที่พระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้โพสต์ภาพจดทะเบียนสมรสกับแฟนสาววิกกี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำเอาหลายๆคนต้องเข้าไปส่องอินสตาแกรมของเบลล่าราณีทันทีว่ามีการเคลื่อนไหวอะไรหรือไม่ และเมื่อเข้าไปส่องก็พบว่าไม่เหลือรูปคู่ใน IG ของสาวเบลล่าแล้ว อีกทั้งเธอโพสต์รูปล่าสุดเมื่อช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาหลายคนก็ถึงกับสงสัยว่าทำไมนอนดึกจัง หรือว่ากำลังไล่ลบรูปคู่กับเวียอยู่ เรียกได้ว่าหลังเบลล่าลงรูปกลางดึกก็ทำเอาแฟนๆ ต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อย่างไรก็ตามเชื่อว่าทั้งคู่ต่างก็มีความยินดีให้แก่กันระหว่างเวียกับเบลล่า